กำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่งกับตัวละครเฟรย่า Hellfire ตัวละครระดับ UR ที่มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร และจุดเด่นของมันนั้นจะทำให้ตัวละครฝั่งศัตรูนั้นโดดเดี่ยวและก็ตายไปกับไฟนรกนะครับผมกับตัวละครเฟรย่า Hellfire Flame ตัวนี้ ดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับก้อนอีกแล้วนะครับจากที่เราได้เปิดตัวตัวละครระดับ UR ตัวใหม่ที่ได้กำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเฟรย่า Hellfire Flame ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้จะได้ปรากฏมาอีกครั้งหนึ่งในตู้ support นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครเฟรย่า Hellfire Flame ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนเลยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นั้นก็จะเป็นตัวละครที่ควบคู่กับนินจาอย่างเกลวินนั่นเองนะครับชุดของมันนั้นจะคล้ายกับตัวละครเกลวินอย่างแน่นอนเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่อยู่ในหมู่ดาวอีกด้วยสำหรับใครที่ไม่ทันตัวละครตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถไปจัดหากันได้ในรอบนี้เลยนะครับในแท่ง support ตรงนี้นะฮะซึ่งในแท่ง support ตรงนี้มันก็จะมี สอง ราคานั่นเองทุกคนก็จะเป็นราคาเริ่มต้นจาก สามร้อยกว่าบาทตรงนี้ ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของเราสำหรับสายฟรีหรือว่าสายที่กำลังเริ่มต้นนะครับผมก็จะสามารถได้รับตัวละครตัวนี้ได้ แต่ว่าในอนาคตเราก็ต้องเติมเพิ่มนะครับเพื่อรับอุปกรณ์หรือว่าหินลูกแก้วของตัวละครตัวนี้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีงบมากแล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถไปเติมในส่วนที่ สอง ตรงนี้ได้นะครับซึ่งส่วนที่ สอง ตรงนี้มันก็จะการันตี สี่สิบ เลเวลแรกของเรากันเลยนะครับแล้วถ้าหากเพื่อนๆที่มองหากำลังจะเติมแท่ง support ตรงนี้ ผมก็แนะนำอันนี้เลย การเติมเงิน CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น การันตีความปลอดภัยจากบริษัทที่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีบริการเติมถูกเติมง่ายรวดเร็ว เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้น แล้วอย่าลืมไปใช้บริการกันให้เยอะๆนะครับ กับ CookieLand Shop โอเคทุกคนสำหรับใครที่จัดแท่ง support ตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีภารกิจให้กับเราด้วยนะครับเพื่อรับของรางวัลในเลเวลที่ปรากฏตรงนี้นะครับซึ่งเลเวลที่ปรากฏตรงนี้มันก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับผมที่ต่างกันออกไป มันก็มีเลเวลไปจนถึงเลเวล สองร้อย ตรงนี้กันเลยนะครับซึ่งในเลเวล สองร้อย ตรงนี้เราก็สามารถได้รับของรางวัลตรงนี้เพื่อปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ ให้เป็นตัวละครระดับ UR ในทีมของเราได้อีกด้วยนะครับซึ่งการที่เราจะได้รับเลเวลที่สูงตรงนี้ถึงเลเวล สองร้อย เราก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนะครับซึ่งภารกิจของมันก็แค่ง่ายๆนะครับเราทำตามภารกิจที่ได้กำหนดตรงนี้ไว้เลยนะฮะแล้วก็กดรับไปเลยทุกคน ภารกิจในแท่ง support มันก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนั่นเองทุกคนก็จะเป็นรายสัปดาห์และก็รายวันนะครับในส่วนของรายสัปดาห์ตรงนี้เราก็สามารถไปอ่านตรงนี้ได้แล้วก็ไปรับของรางวัลที่เราได้รับเมื่อกี้นะครับแล้วในส่วนของรายวันมันก็จะเป็นภารกิจรายวันที่เราทำตลอดเวลานะครับในการเข้าเกม One Punch Man นะครับก็จะมีการ login มีการ Active Game นะครับตรงนี้เราก็สามารถได้รับของรางวัลแบบนี้เลยทุกคน และเราก็จะได้รับโปรไฟล์ของตัวละครเฟรย่า Hellfire ตัวนี้ไปครอบครองแบบถาวรอีกด้วยนะฮะซึ่งตัวละครเฟรย่าตัวนี้นั้นก็จะเป็นตัวละครสายอาวุธนะครับผมที่อยู่ในฝั่งปีศาจมันก็จะมาหลังจากตัวละครเกวินนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้นั้นความสามารถพิเศษของมันก็คือการสร้างความเสียหายไปยังศัตรูด้วย damage ต่อเนื่อง และมันก็จะมีการสร้างการเผาไหม้ไปยังศัตรูที่มันโจมตีไปอีกด้วยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้มันก็มีการโจมตีในแถวแนวนอนถึง สาม ตัวละครกันเลยทุกคน การโจมตีของมันนั้นก็รุนแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับและมันก็ยังไม่จบเท่านี้สำหรับตัวละครตัวนี้ที่มีการสร้าง damage สร้างการเผาไหม้มันก็มีเอฟเฟกต์หรือว่า passive ของมันที่สามารถลบการ stun ไม่ว่าจะเป็นการ stun ของตัวละครทั่วไปหรือว่าการ stun แบบพิเศษมันก็สามารถลบล้างตรงนี้ได้นะครับถ้าหากตัวละครตัวไหนได้ทำการเคลื่อนไหวนั่นเองทุกคนก็จะเป็น passive โดดเด่นของตัวละครนินจาตัวนี้เลยนะครับผมกับเฟรย่าตัวนี้แล้วตัวละครตัวนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มหมู่ดาวอีกด้วยนะครับโอเคทุกคนและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับตัวละครเฟรย่าเฮลไฟตัวนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราได้แนะนำแท่ง support ไปเมื่อกี้แล้วเพื่อนๆนั้นได้จัดแท่ง support หรือเปล่าถ้าหากเพื่อนๆจัดแท่ง support เพื่อนๆก็ต้องได้ตัวละครเฟรย่าตัวนี้อย่างแน่นอนทุกคนซึ่งตัวละครเฟรย่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครปีศาจที่อยู่ในหมวดหมู่อาวุธนั่นเองหรือว่าอุปกรณ์นั่นเองนะครับนี่ก็คือตัวละครเฟรย่าของเราที่มีพลังรวมอยู่ที่เก้าล้านนั่นเองนะครับเราก็จะมาทดสอบ damage ของตัวละครตัวนี้เช่นกันนะครับผมทุกคนและคุณสมบัติพลังโจมตีของตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับผมเราก็ไม่ค่อยได้ปั้นกับตัวละครตัวนี้สักเท่าไหร่เพราะก็จะมีตัวละครตัวใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปทดลองทดสอบตัวละครตัวนี้ว่าตัวละครตัวนี้จะคุ้มหรือไม่ที่เราได้ซื้อแท่ง support นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆอยากดูคลิปนี้ก่อนแล้วสามารถตัดสินใจได้ว่าตัวละครตัวนี้ควรที่จะซื้อแท่ง support หรือเปล่านะครับเอาละทุกคนและนี่ก็คือทีมที่เราได้เตรียมไว้นะครับผมในการท้าสู้ในครั้งนี้ซึ่งก็จะมีตัวละครตัวแรกที่นำความเร็วมาก็คือตัวละครเกลวินนั่นเองนะฮะและตามมาด้วยเมลสกาและก็เฟรย่าเปลวไฟนั่นเองนะครับและต่อมาก็จะเป็นตัวละครสายอาวุธเช่นกันนะก็คือราชาใต้ดินมอสกิโตโกลและก็คอโบรสนั่นเองทุกคนใน ไอ ดี นี้เราไม่มีคอจักรพรรดิเด็กนะครับมาทุกคนเข้าสนามต่อสู้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งเรานั้นจะได้เปิดมาก่อนนะครับตัวละครที่มีการ buff ความเร็วอย่างเกวินของเรานั้นจะได้เปิดมาก่อนแต่ว่าตัวละครแฟลตฝั่งตรงข้ามที่มีความเร็วเร็วกว่าเรานะว่าได้เปิดมาก่อน ulti โดยการใช้การโจมตีในครั้งนี้สามารถสร้าง damage ให้กับเราได้แต่ว่าตัวละครเกวินของเราไม่ยอมแพ้ทุกคนโจมตีในรอบนี้การโจมตีของมันไม่รุนแรงแต่ว่าตัวละครตัวนี้สามารถ stun ตัวละครฝั่งตรงข้ามได้ถึงสองตัวเลยนะครับเมลสกันของเราก็ได้โจมตีไปก่อนเลยนะด้วย damage ที่ไม่มากสักเท่าไหร่ตรงนี้เพราะว่าจะเป็น passive เท่านั้นทุกคนฟาดกระหน่ำตัวละครกระบองในฝั่งตรงข้ามที่มีอาวุธเฉพาะสามดาวก็ได้ฟาดลงมานะครับผมมีอาวุธเฉพาะไหมเมื่อกี้น่าจะไม่มีนะทุกคนตามมาด้วยทัศมกิโจมตีไปต่อนะครับนี่คือ
消えて。
passive เท่านั้นทุกคนราชาใต้ดินของเราฟันสถานทรพีนะครับโจมตีในรอบนี้ทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามนั้นติดการ stun ไปถึงสามตัวละครกันเลยทีเดียวทุกคนและยุงของเราก็ได้ปาดไปในรอบนี้ทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นโดน damage เยอะมากๆเลยนะและคมเขี้ยวเพลิงระเบิดโจมตีไปในรอบนี้นะครับผมกับนินจาของเราโจมตีไปในรอบนี้ด้วย damage หนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านนะครับผมทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามนั้นติดการเผาไหม้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทุบดินแตกสลายตัวละครเมลสกันของเราได้โจมตีไปด้วยการใช้ขวานทำให้ตัวละครทัศมกิฝั่งตรงข้ามนั้นติดโล่ไม่ยอท้อทันทีเลยนะครับและทอร์นาโดฝั่งตรงข้ามนี้ได้โจมตีไปในรอบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฝั่งเรานั้นที่โดน stun ไปหนึ่งตัวก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันสามารถลบการ
不愉快、消えて。
stun ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า passive ของตัวละครเฟย่าของเรานั่นเองทุกคนและการ stun เมื่อกี้ก็ได้จางหายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลื่นจิตบทคลีตัวละครทัศมกิทางฝั่งตรงข้ามได้โจมตีไปยังฝั่งเรานะครับแล้วก็สร้างระเบิดนะครับผมจากตัวละครฟูบุกิไปต่อนะครับด้วย
はい、消えて。
damage หกสิบสี่ล้านเท่านั้นทุกคนฝั่งเราก็ยังรับ damage ได้ไหวอยู่นะครับฟัน สถานทรพีนะครับโจมตีในรอบนี้ก็สามารถเก็บตัวละครทัศมกิได้ไปที่เรียบร้อยตัวละคร damage หลักของเขานะครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นทุกคนมอสกิโต้เกิร์ลของเราโจมตีในรอบนี้เก็บตัวละครโบรอสไปอีกหนึ่งตัวทุกคนแรงกระแทกของเรานั้นก็ยังไม่สิ้นสุดเท่านี้ทุกคนตัวละครของเราก็ยังกระหน่ำไปต่อเนื่องนะครับดาวจรวดนะครับผมโจมตีไปในรอบนี้ด้วย damage ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถเก็บตัวละครฝั่งตรงข้ามได้นะครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบรอสฝั่งเราโจมตีในรอบนี้ด้วย damage หนึ่งร้อยล้านสามารถเก็บตัวละครเกวินฝั่งตรงข้ามไปที่เรียบร้อยตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็เหลือแค่สองตัวละครเท่านั้นแถมตัวละครซุยริวฝั่งตรงข้ามนั้นโดน stun นะครับผมและก็โดน stun ไปอีกหนึ่งรอบแบบนี้ไม่ต้องขยับเลยนะฮะตามมาด้วยลูกเตะทอร์นาโดอีกครั้งหนึ่งนี่เป็น passive เท่านั้นทุกคนโจมตีไปที่ตัวละครตัวเดิมเลยนะครับตัวละครตัวนี้โดน stun โดน stun อีกแล้วก็โดน stun ไปอีกแล้วก็ไม่ต้องขยับนะครับผมเมลสกัดของเราโจมตีเป็นที่ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วนะครับฟาดกระหน่ำจากกระบองเหล็กนะครับผมตีไปในรอบนี้ทุกคน damage ไม่ค่อยเข้านะครับ damage ฝั่งเขาไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่และสถานทรพีไฟอีกหนึ่งครั้งโจมตีในรอบนี้ทำให้ฝั่งตรงข้ามติด stun ไปถึงสองตัวละครแบบนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ต้องขยับเลยนะฮะฝั่งเรานั้นจะเล่นได้แค่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นแค่กระสอบทรายของเราเท่านั้นโจมตีไปในรอบนี้นะครับผมสี่สิบห้าล้านก็ยังไม่สามารถเก็บได้เพราะว่าติดโลมยอทอตรงนี้อยู่แล้วก็ฟันไปอีกหนึ่งครั้ง double ไปนะครับเอาละโจมตีไปในรอบนี้สามารถยังทุกคนเกวินฝั่งตรงข้ามโดนระเบิดนะครับผมจากการเผาไหม้ของตัวละครเฟย่าของเราตายไปที่เรียบร้อยนะครับนั่นคือการระเบิดของตัวละครตัวนี้มันโคตรจะแรงอยู่นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมไปทุกคนเราเจอตัวละครที่ไม่ได้สูงกว่าเราแล้วก็ไม่ต่ำกว่าเรานะครับเราก็สามารถทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามนั้นพ่ายแพ้ให้กับเราได้เลยทุกคนและมาดูตรงนี้ทุกคนตัวละครเฟรย่าของเรานั้นสร้าง damage ได้เยอะเป็นตัวที่สองรองจากตัวละคร Mosquito Girl นั่นเองนะครับผมทุกคนแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
A few moments later.
โอเคทุกคนและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในสนามต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมาลองดูว่าตัวละครฝั่งเรานั้นที่มีตัวละครเฟรย่าที่มีการสร้างการเผาไหม้ที่โคตรโหดนั้นจะสามารถต่อสู้กับคอของจักรพรรดิเด็กได้หรือเปล่าทุกคนนี่นะผมตัวละครฝั่งตรงข้ามจะเป็นตัวละครที่ใช้คอของจักรพรรดิเด็กนะครับผมฝั่งเราจะเป็นคอโบรอสเท่านั้นทุกคนคอจักรพรรดิเด็กตรงนี้จะทนรับ damage การเผาไหม้ของตัวละครฝั่งเราได้หรือเปล่านะครับเกวินของเราก็ได้ stun ตัวละครฝั่งตรงข้ามไปก่อนเลยนะครับผมถึงสี่ตัวเลยโอ้โหคมเขี้ยวเพลินระเบิดในครั้งนี้ก็ได้โจมตีไปนะครับผมรายการโจมตีของมันนั้นไม่ค่อยแรงเลยทุกคนเพราะว่าโล่ของจักรพรรดิเด็กมันโคตรจะหนามากๆเลยนะครับเอาละทุกคนแม้การของเราได้โจมตีไปต่อนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นได้เอา skill หรือเปล่าแต่ว่าราชาทะเลลึกฝั่งตรงข้ามที่มีไว้เฉพาะสามดาวโจมตีในรอบนี้ไปเก้าสิบเก้าล้านโอ้โห damage แรงโก้เลยนะแล้วก็สถานทรพีมาอีกหนึ่งครั้งโจมตีไปในรอบนี้ทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นติดการ stun อีกแล้วนะครับมันคือการ stun ตัวเดิมเลยนะครับ Mosquito Girl ของเราได้โจมตีไปอีกหนึ่งรอบการโจมตีของ Mosquito Girl damage ก็ไม่เข้านะครับบอรอสนะครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจะถล่มฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่า โจมตีในรอบนี้ก็ยังไม่สามารถถล่มฝั่งตรงข้ามได้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันโดน stun ถึงสี่ตัวละครเลยนะครับแต่ตัวละครที่โดน stun ก็เป็นตัวละคร damage หลักของเขาเลยนะครับเอาละตัวละครฝั่งเราได้โจมตีไปด้วย damage หนึ่งร้อยกว่าล้านก็ไม่เข้าเลยนะครับกับโล่ตรงนี้ของคอจักรพรรดิเด็กนะฮะทุบดินแตกสลายและจะแตกสลายหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามยังไม่แตกทุกคนโคตรหนาเลยนะครับสะสมพลังจู่โจมโจมตีในรอบนี้ต่อยขึ้นฟ้าแล้วก็ถล่มดาวไปในทะเลลึกแบบนี้เจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับทำให้ตัวละครโบรอสเตอร์เรานั้นติดโล่ไปแล้วนะฮะแล้วก็ราชาใต้ดินของเรานะครับผมมีแต่ราชาเท่านั้นเลยผมในการต่อสู้ในครั้งนี้ราชาใต้ดินราชาทะเลลึกเลยนะครับเอาละดาวจรวดไปในรอบนี้มันคือจรวดจริงๆหรือเปล่าโจมตีในรอบนี้ก็ยังไม่สามารถทำให้โลกฝั่งตรงข้ามนั้นแตกหรือว่าสะเทือนได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับอะตอมิกฝั่งตรงข้ามไม่ได้ฟาดมาเก็บตัวละครโบรอสของเราไปที่เรียบร้อยแล้วอะตอมิกตัวนี้ก็ได้ซ้ำเติมมาอีกหนึ่งรอบทุกคนการโจมตีของมันนั้นโคตรที่จะทำให้ฝั่งเรานั้นติดบทขยี้แบบพิเศษโคตรโหดมากเลยนะครับทุบดินแตกสลายแต่ว่าจะทุบฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าโจมตีในรอบนี้ damage เบาโคตรเลยนะครับผมแล้วมาตามมาด้วยจรวดปืนราบนะครับกับยุงของเรานะครับโจมตีในรอบนี้โอ้ damage ไม่เข้าเลยทุกคนโลกฝั่งตรงข้ามนั้นมายังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับผมไม่มีแตกสลายไม่มีสะเทือนอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับสร้างความเสียหายฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยนะครับผมเอาละและโจมตีไปหนึ่งรอบเกวินของเรานะครับทำให้ฝั่งตรงข้าม stun แต่ว่าการ stun ของมันนั้นก็ไม่ได้ผลอะไรเลยนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นโดน stun ไม่ได้ออก skill เท่านั้น damage ของเราก็ยังโดนอยู่แต่ว่าตัวละครเฟย่าของเราได้สร้างการเผาไหม้ไปแล้วทุกคนสร้างการเผาไหม้แบบนี้ฝั่งตรงข้ามนั้นจะโดนระเบิดอย่างแน่นอนหลังจากนี้แต่ว่าฝั่งเราโดนการโจมตีของตัวละครราชาทะเลลึกไปก่อนนะครับได้ไปหนึ่งร้อยล้านและเฟย่าของเราก็ได้ร่วงไปที่เรียบร้อยนะครับผมจมไปอยู่ที่ทะเลลึกแล้วนะครับสำหรับตัวละครเฟย่าของเราแบบนี้ฝั่งเรานั้นจะทนรับ damage ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่าจะสามารถชนะโลกคอของจักรพรรดิเด็กตรงนี้ได้ไหวหรือไม่ทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้กับกรด้วยนะครับผมกับทีมปีศาจของเรานะฮะโซนิกฝั่งตรงข้ามไม่ได้โจมตีธรรมดานะครับผมราชาทะเลลึกมาอีกแล้วทุกคนตัวละครที่มี damage หลักนะครับผมโจมตีในรอบนี้ด้วยเฉพาะสามดาวมาอีกแล้วทุกคนเจ็ดสิบแปดล้านเก็บตัวละครเกวินของเราไปที่เรียบร้อยและอีกตัวหนึ่งก็ตายเหมือนกันนะครับราชาใต้ดินของเราก็ทนรับบาดแผลตรงนี้ไม่ได้นะก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่สองตัวละครเท่านั้นอยู่มัสเตอร์เกิลและก็เมลสกาดนั่นเองทุกคนซึ่งตัวละครเมลสกาดของเรานั้นก็มีทนทานหรือว่าไม่ย่อท้อแบบพิเศษของ passive ของมันอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะทนอยู่ในสนามต่อสู้ได้นานกว่าเพื่อนๆนะครับผมแต่ยุงของเรานี่ก็ยังอึดอยู่นะครับทุบดินแตกสลายและจะทุบโล่ตรงนี้ได้หรือเปล่าทุบไปในรอบนี้โล่ก็ยังไม่แตกทุกคนแต่ว่าโล่ของโซนิกที่อยู่แถวกลางนั้นก็ได้จางหายไปเหมือนกันนะครับผมติดโล่ไม่ย่อท้อไปแล้วแต่ว่าราชาตัวนี้ต่อยโคตรแรงทุกคนนี่ครับผมต่อยมาอีกแล้วยุงมอสกิโตเกิลของเราจรวดทางลาบของเราได้โจมตีไปในรอบนี้ทุกคนเอาละในการโจมตีของมันนั้นก็ไม่สะเทือนเลยนะแล้วก็โดน damage เก็บตัวละครยุงของเราไปที่เรียบร้อยนะครับผมโดนไม้ช็อตยุงเมื่อกี้ แล้วก็ร่วงนะครับผมราชาตัวนี้มาอีกแล้วทุกคนโอ้ damage โคตรโหดนะครับผมโอ้ราชาตัวนี้น่าจะเป็นตัวละคร damage หลักของเขาเลยนะครับผมหมัดมังกรหินนภานะผมโจมตีไปในรอบนี้และก็ทำให้หน้าจอของเราดับไปเลยนะครับการต่อสู้ของเราโคตรจะนานนะครับแต่ว่าฝั่งเรานั้นโดนนวดไปเรื่อยๆแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับฝั่งเราไม่ได้ทำมาให้ฝั่งตรงข้ามนั้นได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับโล่ของจักรพรรดิเด็กก็ยังอยู่ดีนะฮะแมวสกัดของเรานั้นจะทนรับบาดแผลไว้ได้ใน turn ที่เท่าไหร่กันแน่ ปืนใหญ่คำรามมาอีกแล้วนะครับและปืนใหญ่ตรงนี้โจมตีไปในรอบนี้ยังทุกคนยังนะฮะตัวละแมวสกัดของเราก็ยังยังคงอยู่ในทีมได้นะครับผมอะตอมิกตัวนี้ฟาดมาสร้างบทขยี้เป็นแล้วติดไม้ย่อท้อและนี่ก็คือไม้ย่อท้อสุดท้ายหรือเปล่าทุบเด้งแต่สลายแล้วก็ทุบไฟให้แตกไปเลยทุกคนและหลังจากที่มันทุบไปแล้วมันก็จะทุบอีกนะฮะตัวละครตัวนี้เอาละทุบแล้วทุบอีกหลังจากนี้มันก็จะโดนทุบแล้วนะครับราชาทะเลลึกนะผมโจมตีไปน่านฟ้าแล้วก็โจมตีเข้าสู่ทะเลลึกแล้วก็ลงไปคุยกับหอยแมลงภู่ใต้พิภพไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมลสกัดของเราไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้ทุกคนแต่ว่าคอของเรามันต่างเกินไปนะครับถ้าหากเรามีคอของจักรพรรดิเด็กเราก็อาจจะสู้ได้นะครับแต่ว่าตัวละครเฟรย่าของเรานั้นไม่ได้ทำ damage อะไรเลยเมื่อกี้ทุกคนทำได้แค่ประมาณเป็นกระสอบทรายให้กับฝั่งตรงข้ามเท่านั้นนะครับโอเคทุกคนและหลังจากที่เราได้ทดสอบ damage ของตัวละครเฟรย่าตัวนี้ตัวละครตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าจะใช้ในทีมหลักของเรานั้นมันก็อาจจะไม่ work ทุกคนเพราะว่าณตอนนี้มันก็จะมีตัวละครอาชูราคาบุโตะมีตัวละครอัศวินจักรกลแต่ถ้าหากนำตัวละครตัวนี้ไปอยู่ในทีมที่สองหรือว่าทีมที่สามในการต่อสู้ในศึกดวลชิงโลกเราก็สามารถทำได้นะครับผมทุกคนโอเคอีกทีทุกคนถ้าหากเพื่อนๆซื้อแท่ง support ตรงนี้มันก็ดีอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราสามารถดองกำไลข้อมือได้แล้วก็ไปไล่เป็นหินปลุกตื่นของตัวละครที่อยู่ในสินค้าแลกเปลี่ยนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเฉพาะมันก็มีอยู่นะครับผมแล้วถ้าหากเพื่อนๆอยากเติมแต่ไม่รู้ว่าจะเติมที่ไหนผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับโคตรคุ้มเติมเมื่อไหร่ก็ได้และเติมแล้วเราจะคุ้มและจะได้กำไรมามากเลยนะครับกับตรงนี้เลยทุกคนการเติมเงิน CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นการันตีความปลอดภัยจากบริษัทที่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีบริการเติมถูกเติมง่ายรวดเร็วเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้นแล้วอย่าลืมไปใช้บริการกันให้เยอะๆนะครับกับ CookieLand Shop โอเคทุกคนแล้วทุกคนชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าอยากให้ผมแนะนำตัวละครแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้หรือเพื่อนๆอยากให้ผมแจก ไอ ดี อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะครับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย